ตี 5:12นะครับ ลูกไหนที่ไม่ได้ห่อนี่เป็นของเรานะ นี่ เสร็จโจร
พี่วา
ลูกเล็กเนี่ยอร่อย
พี่วาวานาโย
อันนี้ของเราใช่ไหมพี่
ใช่
ไป อยู่นี่อีก2กล่อง แล้วสีเขียวนี่ไม่ปอกกินนะ
ไหนเขียวไหน
สีเขาพ่นไว้ทำไมพี่
ถ้าเป็นสีแดงนี่คือยังเก็บไม่ได้ตอนนี้ครับ สีแดงมันเป็นลูกตัวผู้ สีน้ำเงินนี่เป็นลูกตัวเมียครับผม
อ๋อเหรอ
ลูกตัวผู้มันจะมีแง่งๆที่ตูดมันนะครับ ถ้าเป็นลูกตัวเมียตูดมันจะเป็นเกี้ยงๆแบบนี้นะครับ แต่ตัวผู้มันจะเป็นแง่งๆออกมาเขาบอกว่าลูกตัวผู้อะได้ราคามากกว่า
อ๋อ อันนี้
ลูกละประมาณ5,000ครับผม
ความรู้ใหม่เลยเนี่ยพี่
ใช่ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานเหมือนกันเขาบอกมา
ดูครับใหญ่แบบใหญ่มาก เป็นไงเล่า
โอ้ <chuckles>
ใหญ่จนถุงแตกเลย โอ้เทียบกับมือแล้วนะครับ ฝนตกครับฝนตกฝนตกแดดออก
เรียกบ่อยด้วยนะเดี๋ยวเรียกพี่จูนเดี๋ยวเรียกพี่จูน
โอ้ยดูก้อนเมฆตรงนั้น แม่เจ้าโว้ย เลิกงานเลิกงาน
ที่ว่านั่งรถไฟได้อะ
หัวหน้าฝนจะตกแล้วกลับบ้านได้ไหมครับหัวหน้า
<chuckles> ผมไม่รู้เหมือนกัน
ฝนตกฝนตก เอาต้นนี้ให้หมดแล้วก็เลิกเลยเรา โหมาหนักเลยนะเนี่ย ฟังเสียงฝน โห โอ้ลูกใหญ่โอ้ ไปแล้วพี่ไปแล้ว เจ๊ กลับเร็ว โอ้ทางนี้อย่างดกเลยพี่
นี่เราเอาได้ไหมอ่ะ
แล้วพี่ลองแกะดูดิ
ตัว
ยังสวยไหม ไม่ว่าผมก็แกะเอา มันร่วงแล้วเนาะ
เดี๋ยวดิ
สวยไหม เฮ้ยกลับเร็วเปียกแล้ว อันนี้คือที่เราจะกลับใช่ไหม
ไปฮาชิ
ฝนฟ้าคะนอง สรุปว่ากลับกันนะครับ
Tạm biệt nha. Ngày mai gặp lại.
อะไรนะ
À, ลาก่อน นี่อินพอโย
เฮ้ย มีเด็กมาเว้ย ดูมันจะไปไหน มันจำเราได้เปล่าแล้วนะ เดี๋ยวเราดู
เอ้า
ไม่จำเหรอ จำเขาไม่ได้เตี๋ย
เขาจำเธอมาได้
กูอยากหัวแนมเบิ่งกูแหละก็ยัง ลบสายตาอยู่ที่ไปใส่
ก็สิไปพาเธอไปน้องเขาบอไปหาอย่างที่ญี่ปุ่นพอ อีเขาจำเธอมาได้เขามาเอ้า
ซื้อดีๆซื้อบ้างหมักสะเดีย
เหลียวบางอีหยังวะ ท่านลาของกระจกมาสิ
กูว่าเขาเจ้าผ้ากันพูดแล้วก็สอบได้ค่าแรงคำนี้แหละ
ที่เลิกมาไหว้มือนี่
ฝนตกห้ามตั้งหัว
ฮะอีหยังเต็มกระเป๋าน้ำเต็มนี่
เออ
ป๊าดบักอันนี้เจ้าเห็นเขาบ่เมื่อกี้
เห็นกระจอบเธออยู่ท้ายรถอะ เบิ่งเขายังไงอ๋ออีนี่มันสิจำกูได้บ่
แสดงว่าถ้าเห็นเขายางออกมาเหรอเป็นบ่
เออฉันก็เลยไปจอบเธอหั่น
เขาก็จำว่าบ่ได้ว่าเขาก็เลี้ยวเขาก็เลยหันมาเตือนเหลียวบางอย่างหรือว่าไม่ลดแล้วทั้งกลกลัว ตลกว่ะ
โอ้
เธอกล่องเธอสั่งอะไร
ของแต่งรถจักรยาน
กล่องเบาๆว่ามันซื้อโฟมมันหยัง
ของแต่งรถจักรยาน
แต่งอีกแล้ว หาเงินมาซื้อแล้วแต่งรถนี่ติ
เออ นี่ไปงานเดี๋ยว
เออ
ป้าเกือบไหมเธอ
อย่างหัวอย่างมาก เปล่าเธอ
มีส้มสุกอยู่ แต่เนี่ยพอดีกินออกเขียวๆแหน่หน่อยเนี่ยมันสิ อมเปรี้ยวจังหน่อยแต่ว่าบ่เปรี้ยวแห้งแต่ว่าก็หวานน่ะ
ค่าแรงเท่าไหร่
90,000แต่ว่าเขาให้60,000เฮ็ดงานบ่เต็มมื้อ สรุปว่าได้กลับก่อนเวลา
ฝนตกแห้งเลยป่ะ
อือฮึตกแห้งเลยเศร้าได้มา หน่วยได้ไงวะเธอถือหน่วยนี่ดู
ลูกนี้ก็ใหญ่นะเนี่ย
ลูกเนี่ยหวานฉ่ำเลย
อันนี้เหมือนแอปเปิลเขียวเลย
เออ ไปอาบน้ำอาบน้องฮ้อนแห้งละ
ไปห้าแป้ง
วันที่4ฝนตกก็ไปนะครับ6:05 ขาดต่ำเอ้ย